เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัด ผู้แทนจำหน่าย BYD อย่างเป็นทางการในไทย ได้เปิดรับจองรถ BYD ATTO สาม รถยนต์พลังงานไฟฟ้า หรือ EV รุ่นแรกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นทางการ ณ เมโทรโมบิล สาขาพระรามสาม ซึ่งรถรุ่นนี้เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า BYD ATTO สาม รุ่นแรกนี้ เปิดตัวในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่ได้รับส่วนลดตามมาตรการสนับสนุนการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าจากรัฐบาลแล้ว นอกจากนี้ยังกระตุ้นกำลังซื้อด้วยแคมเปญรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทอีกด้วย ด้านบริษัทจะส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้ทันทีจำนวน ห้าร้อย คัน โดยตั้งเป้าหมายขาย ห้าพัน คันในปีนี้ ขณะที่มีรายงานว่ามีคนสนใจรถรุ่นดังกล่าวเป็นจำนวนมาก บางคนมารอเข้าคิวตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ก่อนจะมีการเปิดโชว์รูมให้กับลูกค้าได้จับจองรถยนต์ ซึ่ง Facebook Page BYD Metro Mobile ได้โพสต์ภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พร้อมข้อความระบุว่า ฮอตเกินคาด บรรยากาศผู้คนเข้าคิวจองรถ แน่นตั้งแต่เช้า ทาง BYD Metro Mobile ต้องกราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่เข้ามาเยี่ยมชมจับจอง และสัมผัสประสบการณ์กับ BYD ATTO สาม ในวันนี้ครับ ใครที่ยังตัดสินใจอยู่ ให้รีบเข้ามาเลยนะครับ ทางเรามีที่จอดรถพร้อม แฮชแท็ก จองก่อนได้ขับก่อน